สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey Dev และพบกับคิวจากช่อง Journey Dev ที่จะพาทุกคนมารู้จักกับตัวช่วยในการทำงาน และวางแผนในการทำงานเพื่อพัฒนาระบบของตัวเอง และวันนี้เราก็จะมาแนะนำทุกคนกับการออกแบบแอปบันทึกรายการชำระเงิน เราได้มีการทำตัวในส่วนของชีตเอาไว้ให้ทุกคนแล้ว เดี๋ยวเราจะแจกอยู่ใน description นะ ทั้งตัวชีตแล้วก็ตัวไฟล์ที่เราทำเอาไว้เพื่อให้ทุกคนเอามาลองใช้ลองทำงานดู ก่อนอื่นให้ทุกคนคลิกไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้ description แล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีลิงก์ชีตเข้าไปที่ชีตที่เราสร้างเอาไว้ให้ทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ 2 แผ่นงาน ก็คือแผ่นงานที่มีชื่อว่ารายชื่อลูกค้าและกำหนดชำระเงิน ในส่วนนี้เราสร้างคอลัมน์ไว้ให้ทุกคนหมดแล้ว ทุกคนไม่ต้องไปทำเพิ่ม หรืออาจจะพัฒนาตามเราไปแล้วก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปปรับเพิ่ม หรือไปปรับใช้เป็นงานของตัวเองนะ จากนั้นให้ทุกคนมาที่ Glideapp แล้วกด New Project ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราเป็นบันทึกรายการชำระเงิน เลือกรูปแบบแอปเป็น Glideapp ในส่วนนี้ตัว Data Source ให้เราเลือกเป็น Google Sheet กด Continue แล้วให้เราเลือกที่ Spreadsheet ที่เราทำสำเนาขึ้นมาเมื่อตะกี้ ทุกคนจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ แต่ของเราเราตั้งว่าแอปรายการชำระเงิน หลังจากเลือกก็รอระบบทำแอปขึ้นมาให้เราไม่เกิน 1 นาที หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าตาแอปของเรามาให้เราออกแบบต่อ พอเราได้หน้าตาแบบนี้ให้ทุกคนมาที่ส่วนของ Data Editor ก่อน จากนั้นให้ทุกคนไปที่ชีตกำหนดชำระเงิน กดปุ่มบวกในเมนูด้านขวา ตั้งว่า Relate ข้อมูลลูกค้า จากนั้นให้กดเลือกรูปแบบเป็น Relation เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ relate จากชีตนี้ก็คือ row ID ที่เราวงเล็บไว้ให้ว่าลูกค้า ตัวข้อมูลที่เราจะต้องการ relate ข้อมูลด้วยให้ทุกคนไปเลือกที่ชีตแผ่นงานรายชื่อลูกค้า แล้วเลือกที่ row ID จากนั้นให้ทุกคนกดดันไปเลย แค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว 1 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 2 ให้ทุกคนกดที่เมนูบวกเหมือนเดิม ให้ตั้งชื่อว่าชื่อลูกค้า Column Type ให้ทุกคนเลือกเป็น Lookup จากนั้นให้ทุกคนเลือกชีตที่มัน relate ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติตรงนี้นะ และให้ทุกคนเลือกที่ชื่อลูกค้า จากนั้นกด Done โอเค ข้อมูลในส่วนของกำหนดชำระเงินก็เป็นอันเสร็จครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ รายชื่อลูกค้า เรากดไปที่ชีตรายชื่อลูกค้า เราทำการกดบวกที่เมนูตรงนี้เหมือนเดิม จากนั้น ให้ตั้งเป็น relate รายการชำระเงิน เลือกประเภทเป็น relate ตรงนี้ให้เลือกเป็น row ID เหมือนเดิมนะทุกคน ในชีตรายชื่อลูกค้า แล้วตัวข้อมูลที่เราต้องการ match อ่ะ ให้เราเลือกที่กำหนดชำระเงิน แล้วเลือก row ID ของลูกค้า หลังจากนั้นให้กดคำว่า match multiply ในส่วนนี้คือในชื่อลูกค้า 1 คนอ่ะ จะมีข้อมูลรายการชำระเงินอ่ะที่จะถึงกำหนดแล้วอ่ะกี่อันก็ได้ ในส่วนนี้มันจะสามารถขึ้นโชว์บอกได้ ว่าสมมุติเราอาจจะมี 2 รายการ 3 รายการตรงนี้มันจะขึ้นบอกหมดเลย จากนั้นให้กดที่เมนูบวกเหมือนเดิม ตั้งชื่อว่าจำนวนรายการชำระเงิน คอลัมน์ type ให้ทุกคนเลือกเป็น roll up ตอนนี้สังเกตว่า value มันจะขึ้นบอกว่า none อยู่ใช่ปะให้ทุกคนเลือกที่ชีตที่เรา relate ขึ้นมา จากนั้นให้เลือกคำว่า row ID ลูกค้า แล้วเลือกประเภทเป็นเขา แล้วก็ done ตรงนี้จะใช้เอาไว้แสดงผลรายการว่ามีกี่รายการ โอเค หลักๆ เดี๋ยวเรา relate ประมาณนี้ก่อน น่าจะยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม กลับมาที่ เมนู Layout ให้ทุกคนมาเลือกที่รายชื่อลูกค้า อันนี้ทุกคนอาจจะทำ แบบฟอร์มเพื่อลิงก์ข้อมูลกับ Google Sheet ไว้ก็ได้ หรืออาจจะมาทำในนี้แบบเราเป็นคนเพิ่มเองก็ได้ อันนี้เราจะทำวิธีที่ง่ายที่สุดคือให้เราทำการเพิ่มเองได้ เดี๋ยวเราเลือกรูปแบบเป็น Detail โอเค เคลียร์ข้อมูลทุกอย่างทิ้งให้หมด จากนั้นให้ทุกคนกดปุ่มบวก ที่อยู่ข้างล่างแท็บ ให้ทุกคนเลือกที่ปุ่มเมนู Form Button ตั้งชื่อเป็น เพิ่มรายชื่อลูกค้า อาจจะใส่รูปซะหน่อยเพื่อความง่าย เราต้องดูก่อนนะว่าเราใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไอคอนของแอปบางอันอ่ะ มันก็จะติดพรีเมียม งั้นเราใช้เป็น User โอเคได้ ตรงนี้เมื่อเรากดไปแล้วก็จะขึ้นข้อมูลในส่วนของ ฟอร์มมา ให้เราเลือกชีตที่เราต้องการเอาข้อมูลพวกนี้ที่กรอกไปแล้วอะนำไปบันทึก ให้เลือกเป็นชีตรายชื่อลูกค้า ให้ทุกคนมาที่ส่วนของสกรีน ให้ทุกคนตัดวันเดือนปีออก Row ID ออก และภาพของลูกค้าออก จากนั้นจะสังเกตว่ามันจะเหลือข้อมูลอยู่ 4 input ทีนี้เรากดปุ่มบวกที่เมนูบวกเหมือนเดิม เราเลือกรูปแบบข้อมูลที่เราจะเพิ่มImage Picker จากนั้นเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการให้บันทึกข้อมูลเป็นภาพลูกค้า โอเค ในส่วนนี้เราก็จะได้ตัวสำหรับอัปโหลดภาพโปรไฟล์ของลูกค้าแล้ว แล้วก็ให้กดปุ่มบวกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราจะทำตัววันเดือนปีให้มันสร้างขึ้นมาอัตโนมัติใช่ไหม ให้ทุกคนเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า special value และให้เลือกคำว่า current date and time นี่ ตัวนี้วันที่มันก็จะ create ให้เราอัตโนมัติแล้ว ต่อไปก็กดบวกเหมือนเดิม เลื่อนลงมาที่ special value เหมือนเดิม ให้เลือกเป็น unique ตัวนี้สำหรับตัวที่เอาไว้สร้างตัว row ID ก็คือให้ระบบสร้างให้อัตโนมัติ โอเค ในส่วนนี้ของลูกค้าเราได้ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะลองสร้างข้อมูลของลูกค้าขึ้นมา 1 คน จากนั้นกด submit โอเค เซ็นเรียบร้อย เราลองมาดูกัน เราได้ข้อมูลขึ้นมา 1 คนแล้ว ลูกค้าคนนี้ยังไม่มีจำนวนรายการชำระเงิน เห็นไหม มันจะขึ้นอัตโนมัติว่า0โอเค ในส่วนนี้เราก็ได้ปุ่มสำหรับเพิ่มรายชื่อลูกค้าแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำในส่วนของข้อมูลลูกค้าก่อน แล้วค่อยไปทำในส่วนของกำหนดชำระเงินต่างๆ ในรายชื่อลูกค้านั้นๆนะ ให้ทุกคนกดที่เมนูบวก เลื่อนลงมาข้างล่าง ทุกคนจะเห็นรายการที่เขียนว่า list และให้เลือกเป็น inline list ในส่วนนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลที่ relate ขึ้นมาให้เราเปลี่ยน เราขอเลือกรายชื่อลูกค้า ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีรายชื่อลูกค้าขึ้นมาแล้ว เราเลือก title ตรงนี้เป็นชื่อลูกค้าก่อน เราจะทำแค่นี้ก่อนง่ายๆ พอทุกคนกดเข้าไปในที่รายชื่อลูกค้า ก็จะสังเกตว่าจะมีข้อมูลขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองทำหน้าตาง่ายๆก่อน เรายังไม่ออกแบบมาก เดี๋ยวเราจะสอนตกแต่ง หลังจากที่เราทำข้อมูลครบหมดแล้ว ในส่วนนี้ตัว title ที่มันให้มา มันจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม เราเปลี่ยนเป็นรูปแบบโปรไฟล์ แล้วเราก็ เลือก image เป็น ภาพลูกค้า title เป็นชื่อลูกค้า และตรง detail อาจจะเป็น row ID ก็ได้ หรือเป็นวันที่สมัคร แล้วแต่ความสะดวก หรือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน วันนี้เราขอเลือกเป็นวันเดือนปีที่ลูกค้าคนนั้นสมัครเข้ามา จากนั้นให้ทุกคนกดที่เมนูบวกเหมือนเดิม เลือกที่ button bar จากนั้นตัว left ให้ทุกคนตั้งเป็น เพิ่มรายการ ตัว live ให้ทุกคนตั้งเป็น ประวัติรายการ โอเค ได้ค่ะ ครบ 2 ขั้นตอน ตัว left action ให้ทุกคนเลือกเป็น form ตัว show form โอเค ได้ เราลองกดเข้ามา พอทุกคนกดมาแล้วอ่ะ มันก็จะปรากฏหน้านี้มาใช่ไหม ให้ทุกคนตัดตัววันเดือนปี แล้วก็ตัว row ID ของรายการออกไป ในส่วนของ row ID ของลูกค้าตรงนี้เราไม่ต้องตัดออกนะทุกคน เราจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ ให้ตัดในส่วนของวันชำระเงินล่าสุด และวันชำระเงินถัดไปออกไปด้วย ในส่วนนี้เราก็จะเหลือ input ที่เป็นข้อมูลที่เราจะใช้จริงๆอ่ะอยู่ 5 ส่วน แล้วตรงนี้ มันจะมี row ID ลูกค้า มันอาจจะต้องกรอกเอง ถ้าทุกคนสังเกตเห็นจากตรงนี้ แต่เราจะใช้วิธีการดึงข้อมูลของหน้าเมื่อกี้มา ให้ทุกคนไปที่ text entity ของ row ID ลูกค้า ตรง default value ให้ทุกคนคลิกที่ไข่ปลาตรงนี้ แล้วเลือกที่ row ID ตอนนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าเรามี row ID ของลูกค้าคนนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็จะซ่อนมันเอาไว้ ให้ทุกคนกดที่ option แล้วก็ เลือกเป็น วันที่ is not entity โอเค จากนั้นให้ทุกคนกดบวก ลงมาที่ special value เหมือนเดิม เลือก current date and time แล้วก็เลือก unique เหมือนเดิม โอเค เราก็จะได้ข้อมูลในส่วนนี้ 2 อันนี้ครบแล้วหลักๆที่เราใช้ ส่วนข้อมูลรายการชำระเงินล่าสุดกับการชำระเงินรอบถัดไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการให้มันคำนวณข้างหลัง แล้วพอเรากดตุ่ม submit ปุ๊บ ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะอัปเดตเอง โอเคนะ 1 2 โอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวเราลองเพิ่มรายการชำระเงินสักหนึ่งรายการ ราคาเราอาจจะตั้งเป็น 250 ก่อน หมายเหตุขอขีดไว้ Submit โอเค เราก็จะได้ข้อมูลของนาย A ขึ้นมาละ ต่อไปเราจะไปทำในส่วนของประวัติรายการ ให้เลือกที่ Live Action แล้วให้เลือกที่ New Screen โอเค เลือก New Screen เป็น Relate รายการชำระเงิน พอเรากดปุ๊บ มันก็จะมีแต่ข้อมูลของลูกค้าคนนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาแก้ไขข้อมูล ให้อยู่ในรูปแบบของการ swipe ถ้าใครเคยเล่นแอป Tinder หน้าตามันจะเป็นเหมือนกับแอป Tinder ก็คือเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาได้ในส่วนของรายการต่างๆ เราเลือกรูปแบบ swipe แล้วก็ตั้งค่าข้อมูล ตรงนี้เราทำการ relate ข้อมูลของลูกค้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็คือเราเอาชื่อลูกค้ามาแสดงผลใช่ไหม เราสามารถเลือก title ตรงนี้เป็นชื่อลูกค้าได้เลย แล้วให้ทุกคนกดเมนูบวก เลือก Basic Table แล้วเอาข้อมูลแต่ละอย่างที่เราต้องการเอามาขึ้นโชว์ไว้ ตัวนี้มันก็จะทำให้เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่าย แล้วก็ทำให้เราแบบอ่านได้ง่ายๆ อย่างสมมุติเราอ่านรายการที่ 1 เสร็จแล้ว เราอยากอ่านรายการที่ 2 เราก็แค่ปัดซ้ายหรือปัดขวาโอเค ในส่วนนี้เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปครบหมดแล้ว ตรงนี้มันจะมีข้อมูลอยู่ 2 ส่วนที่ยังไม่ขึ้นคือวันที่เก็บเงินล่าสุดกับวันที่เก็บเงินในรอบถัดไป ตรงนี้มันยังไม่มีข้อมูลมันเลยยังไม่ขึ้นมาแสดงเอ้ย 1 2 3มันเลยยังไม่ขึ้นมาแสดงอยู่ในหน้าตาแอปของเรา เดี๋ยวเราจะไปทำหลังบ้านกันต่อ ในส่วนนี้ให้กลับมาที่ Data Editor เลือกปุ่มบวก ตั้งตรงนี้เป็นวันชำระเงินครั้งถัดไป ตรงนี้เราจะทำให้มันเป็นออโต้เด้งขึ้นมาให้เลือกรูปแบบเป็นแมท จากนั้นเขียน A บวก 30 แล้วเลือกข้อมูล A ตรงนี้ที่เราเขียนไว้อะเป็นวันชำระเงินล่าสุดในคอลัมน์นี้ โอเค ให้ทุกคนตั้งแบบของเรา จากนั้นกดดัน กลับมาที่ข้อมูลของเรา 2 ส่วนคือวันที่เก็บเงินล่าสุด ให้เราเปลี่ยนคอลัมน์ type เป็น date and time วันชำระเงินถัดไปเหมือนกัน ให้เราตั้งเหมือนกันเลย โอเค ข้อมูล 2 ส่วนนี้เราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ข้อมูลของวันที่ชำระเงินล่าสุดว่ามันจะขึ้นวันที่ชำระเงินถัดไปให้เราเห็นไหม กลับมาที่ Layout มาที่เมนูบวกเหมือนเดิม ให้ทุกคนเลือกที่ Date ในข้อมูล Picker โอเค ก็สังเกตว่าเราจะได้ข้อมูลตัววันที่มา ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนคอลัมน์ก่อนนะ ให้เลือกเป็นวันชำระเงินล่าสุด เราลองใส่วันที่ดู ใส่วันที่วันนี้ วันชำระเงินล่าสุดขึ้นแล้วตรงนี้ แต่วันชำระเงินครั้งถัดไปยังไม่ขึ้น ทำไมล่ะ โอเค ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาแสดงผล เพราะว่าในส่วนตรงนั้นนะมันเป็นคอลัมน์สำหรับพิมพ์ เรายังไม่ได้ทำให้คอลัมน์สำหรับพิมพ์มัน auto เหมือนคอลัมน์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ ฉะนั้นให้ทุกคนกลับมาที่เมนูบวก เลือกที่ปุ่ม Button ตั้งว่าอัปเดตข้อมูล อันนี้คือวิธีส่วนตัวที่เราใช้กับระบบหลังบ้านของเราเองเลยนะทุกคน คือตัวนี้เราเอาระบบหลังบ้านของตัวเองมาแชร์เลย ตัด 1 2 3 จากนั้นให้ไปที่ เมื่อสร้างตัวปุ่มเมนูตัวนี้แล้วจากนั้นให้ทุกคนไปที่ Action เลือกประเภท Action เป็น Create New Action ตรงนี้เราจะสร้าง Action ขึ้นมาเอง เพราะว่าเราจะต้องการใช้หลายขั้นตอน อันดับแรกให้เราเปลี่ยนจาก Open Link เป็น Show Notification ตั้งเป็นอัปเดตข้อมูลสำเร็จ จากนั้นบวก Action ขึ้นมาอีกหนึ่ง Action ให้ทุกคนเลือกที่ Set Column Value จากนั้นให้ทุกคนกดที่คำว่า เอ้ยไม่ 1 2 3 จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนมาที่ข้อมูลด้านล่างนี้ ทุกคนจะสังเกตว่าตารางคอลัมน์ที่มันเป็น auto มันหายไปแล้ว เพราะตรงนี้มันจะขึ้นโชว์เฉพาะคอลัมน์ที่เราจะต้องกรอกข้อมูล ให้ทุกคนกดไข่ปลาข้างหลังวันเดือนปีรอบวันเดือนปีอะไรล่ะ 1 2 3 ให้ทุกคนกดที่ปุ่มไข่ปลาด้านหลังคอลัมน์วันที่ชำระเงินรอบถัดไป สังเกตว่ามันจะมีคอลัมน์ที่เป็น auto ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนกดเลือกตรงนั้นเลย โอเค จากนั้นตั้งชื่อ และกด Save ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะ ทุกคนลองกดอัปเดตข้อมูล โอเค ตรงนี้ขึ้นแล้ว บางคนอาจจะบอกว่ามันยาวไปหรือเปล่า ข้อมูลก็คือขึ้นทั้งวันเดือนปี แล้วก็มีเวลาด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะปรับในส่วนของ date and time หรือจะให้โชว์แค่ date ก็ได้ ตรงนี้เราก็ได้ข้อมูลครบแล้วในส่วนของรายการลูกค้า เดี๋ยวเราจะลอง เอา ข้อมูลที่ ครบกำหนดวันนี้ขึ้นมาแสดงผลให้ทุกคนดูว่าอย่างวันนี้มีลูกค้า 2 คนครบกำหนดที่จะต้องชำระเงินในวันนี้ ก็จะมีรายการขึ้นมาบอกในหน้าแรก โอเค กดมา 1 2 3 ให้ทุกคนมาที่ปุ่มเมนูบวกเหมือนเดิม จากนั้นเลือก inline list แล้วก็ให้ทุกคนเลือกที่ กำหนดชำระเงิน เลือกรูปแบบเป็น Calendar โอเค ตอนนี้จะยังไม่มีข้อมูลอะไรขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้บันทึกข้อมูล แล้วก็ยังไม่ได้ทำแบบตัวหน้าตาคอนเทนต์มัน Title ให้ทุกคนเลือกเป็น ชื่องานละกัน โอเค Description รายละเอียด Start Date ให้ทุกคนเลือกที่วันชำระเงินล่าสุด End Date ให้ทุกคนเลือกที่วันชำระเงินรอบถัดไป โอเค ในส่วนนี้เราตั้งเป็น ข้อมูลแบบเก่าอ่ะจะขึ้นก่อนก็คือข้อมูลที่เก่าที่สุดหรือข้อมูลที่กำลังจะถึงอ่ะที่ไม่ใช่ข้อมูลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในระบบใหม่ จะขึ้นมาอยู่ในบรรทัดแรก จากนั้นให้ทุกคนลองกดเข้าไป <coughs> เจ็บคอจัง 1 2 3 จากนั้นให้ทุกคนมาตกแต่ง หน้าตาตรงนี้เป็นข้อมูลเหมือนหน้าแรกที่เราทำไว้ เดี๋ยวเราขอใช้วิธีการ คัดลอกตัวนี้แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ อย่างรวดเร็ว โอเค แล้วให้ทุกคนมาคลิกที่ inline list ของกำหนดชำระเงิน มาที่ option และให้ตรงฟิลเตอร์เนี่ยเรากด add ไป ทีนี้เราอยากรู้ว่าเราจะให้มันขึ้นเฉพาะข้อมูลที่ วันนี้ครบกำหนดแล้วอะได้ไหม นี่คำตอบคือให้ทุกคนเลือกที่ วันที่ชำระเงินรอบถัดไป แล้วทุกคนเลือก ตัว action ตรงนี้เป็น is with today โอเค ตรงนี้ข้อมูลก็จะหายแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปตั้งค่าให้ วันครบกำหนดอ่ะมันเป็นวันนี้ อันดับแรกเราจะต้อง มาเลือกข้อมูล เป็นวันที่ 26 เดือน 3 เวลาเราไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเราขอตัดเวลาออกก่อน สังเกตว่าตอนนี้จะเป็น 26 พฤษภา เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเดือน3เดือน 4 โอเค 26 เมษา เห็นไหมข้อมูลขึ้นแล้ว มันก็จะขึ้นโชว์เฉพาะข้อมูลที่ตรงกับวันนี้ในส่วน action ที่เราทำตรงนี้เมื่อกี้ โอเค ตรงเนี้ย ก็ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่หวง ตัวนี้ก็มีอยู่แค่นี้ ตัวหลังบ้านอ่ะ มันจะเป็นระบบอะไรที่เราสามารถทำตัวเนี้ยขึ้นมา 1 ตัวก่อน หรือเราจะทำแบบหลาย ๆ ฟังก์ชันมารวมกันก็ได้ เพราะอย่างตอนเราหัดตอนแรกๆอ่ะเราก็ใช้วิธีทำ1ตัวก็คือ 1 แอปเลย เราทำ1งานเลยใน 1 แอป หลังๆมาเราก็เลยจะใช้วิธีการวางแผนในสมุดหรือนะวางแผนในคอมแล้วเราก็ค่อยทำแอปขึ้นมาเป็นแอปใหญ่ 1 แอป เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ทำเป็น Time Lapse ตอนที่เรากำลังตกแต่งแอป แล้วก็เอาหน้าตาแอปตอนที่เสร็จแล้วให้ทุกคนดูดีกว่า ไป เริ่ม โอเค เราก็ตกแต่งแอปพลิเคชันของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะบันทึกเป็นสำเนาในรูปแบบที่มันเสร็จแบบนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวทุกคนอยากจะมาคัดลอกหรือทำสำเนา ให้ทุกคนมาคัดลอกได้ที่ลิงก์ description ของเรา เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเพิ่มรายการงานดูนะทุกคน โอเค ให้ทุกคนมาที่รายชื่อลูกค้า ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ที่เราเลือกไว้ที่เราสร้างไว้มันจะดีอย่างหนึ่งคือในส่วนของการเพิ่มรายการมันจะขึ้นออโต้สามารถเพิ่มได้อัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าคนนั้นไม่มีรายการชำระเงิน หรือรายการที่เราได้เพิ่มเข้าไว้มันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ที่ไม่สามารถกดได้ เดี๋ยวของลูกค้าคนนี้ที่ชื่อว่าเจอรี่ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มรายการดูขึ้นมา1รายการ รายละเอียดขอไม่ใส่ นี้เราขอใส่ราคา100หมายเหตุก็ไม่ใส่ เห็นไหม ประวัติรายการขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวคนนี้เราขอใส่สัก2รายการ โอเค เราลองเลื่อนซ้ายขวาดู เห็นไหม หลังจากที่เราเพิ่มข้อมูลไปเมื่อกี้ เหมือนเดิม เราต้องใส่วันที่กำหนดล่าสุด กำหนดชำระเงินล่าสุดของเรา แล้วกดอัปเดตข้อมูล แม้คนนี้ก็จะมี2ข้อมูล ส่วนคนแรกที่เราทำเอาไว้ใน A ก็จะมีแค่1รายการ ก็คือเลื่อนไปก็จะเป็นข้อมูลซ้ำ ส่วนคนสุดท้ายลองเพิ่มให้ลูกค้าที่ชื่อว่า KK ดู โอเค submit เราจะได้ประวัติออกมา เห็นไหม ง่าย ง่ายขนาดนี้แล้วคือแอปนี้จะทำให้เราไม่หลง แล้วก็ไม่ลืมด้วยนะว่าวันไหนลูกค้าคนนี้จะต้องชำระเงิน หรือว่าวันไหนเราจะต้องเรียกเก็บเงินใครแบบนี้ โอเค เสร็จสิ้น ใครอยากจะกดทำสำเนาก็สามารถกดได้ที่ link description เหมือนเดิม เอาแล้วก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการทำแอปพลิเคชันบันทึกรายการชำระเงิน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะทุกคน ก็วันนี้คิวจาก Journey Dev ก็ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทุกคนสำหรับการทำแอปแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแจกแอปทั้งใน LINE ของเรา แล้วก็ในช่อง YouTube ด้วย อย่าลืมกดติดตามกันทุกคน ไปละวันนี้ บ๊ายบาย